ฮัลโหล ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม World Conqueror สามกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาต่อจากภารกิจเดิมกันดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวภารกิจของเราที่จะทำก็คือเราจะต้อง มีเอ่อตรงนี้เราจะต้องส่งทหารเนี่ยไปเคลียร์พวกบังเกอร์อะไรอย่างนี้ที่ต่างๆ ส่วนทางทะเลเรา ไม่น่ามีอะไรมากเท่าไหร่ ไม่น่ามีเรื่องน่าเป็นห่วง แต่เราเป็นห่วงแค่ว่าทางตะวันออก เราเป็นห่วงแค่นั้นพอ อ๋อ อังกฤษส่งเครื่องบินมาโดดร่มที่เราเหรอนี่ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวส่งอีริกวอนมันสไตน์ไปตก ตรงนี้ด้วยเหรอ อัมสเตอร์ดัม โอเค เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวเราบุกนอร์เวย์ให้ได้ โอเค ไปโดดร่มต่อ ตรงนี้เรายังไม่สามารถครองน่านน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค เดี๋ยวล่ม นี่ยิงสวน เดี๋ยวส่งเรือหุ้มเกราะไปช่วยชูคอฟ ส่วนปืนใหญ่แล้วก็ต้องเคลียร์ตรงนี้ต่อให้ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจบเหตุกันแน่ ไม่งั้นเราเจ็บหนัก โอ้ รู้สึกว่าตอนใต้น่าจะอาการหนักน่าดู ไม่เป็นไร เดี๋ยวส่งปืนใหญ่ลงมาที่สตาลินกราดดีกว่า นี่ ต่อไปเดี๋ยวโปแลนด์ เดี๋ยวสู้กับโจคอฟ โอเค จากนั้นเสร็จเราก็บุกโจมตีมอสโก ถ้าได้มอสโกได้เราจะเราจะสบายเลยนะทุกคน โอ้ รู้รู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวแนวนี้เดี๋ยว สร้างทหารป้องกันไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเมืองลียงค่อยว่าที่หลังเดี๋ยวเราตักการ เอ่อชาวเดอโกลก่อน อือ แรกเว้ย นี่ เอา โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ้ย เจ็บ ทุ่มสัมภากำลัง สวน อือ เดี๋ยวป้องป้องกันตรงนี้ โอเค ไม่เป็นไร ป้องกันเดี๋ยวเราน่าจะป้องกันพอป้องกันพอเอาป้องกันได้อยู่ นี่ตรงนี้ ยิง นี่ เอา Panzerwerfer มา เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ตรงนี้ชูคอปตาย โจมตี มอสโกต่อได้ เดี๋ยวเอา นี่ เดี๋ยวทิ้งระเบิดใส่รถถังที่กรุงออสโลเลย เพื่อความตึง นี่ อีกลูก ดีมาก โอเค ทีนี้นอร์เวย์ก็เสร็จละ เสร็จแล้วละ ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเราสร้างเรือดำน้ำคอยเล่นงานทางอังกฤษ นี่ เจ๋ง ต่อไป เอารถถังมาสู้กับเดอโก ดีมาก ต่อไปส่ง Heavy Tank หมดแล้ว เอา Heavy Tank ไว้ นี่ ต่อไปตรงนี้ จะเปลี่ยนเป็นพวกเอา Anti Tank มา นี่เดี๋ยวอังกฤษเปลี่ยนทิศ ทิศทางบุกเราจะต้องไม่ซ้ำซาก ว่าแล้วว่าอังกฤษต้องมา พร้อมรับเรียบร้อย อือ ส่วนอิตาลีเรา เอ่อ เอ้ย น่า น่าจะพอลื่นไหลไปได้อยู่ แต่โซเวียตเราเนี่ย เราบิสคลีกเร็วมาก ส่วนญี่ปุ่น เอ้ย ญี่ปุ่นไปได้สวยนะ ส่วนไทยเราก็ก็นั่นแหละ อ่า ตามยถากรรม อุ้ย อุ้ย อังกฤษมาแล้ว เออ เดี๋ยวสมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ลงดันเคิร์กให้ดู ยิงสวนเหรอพี่ จะยิงสวนพวกเราเหรอ พี่แน่ใจนะ แน่ใจนะพี่นะ นี่เราไปก่อนเราไปก่อน โอเค มุ่งหน้าสู่เลนินกราดเลยเพื่อน เราส่งรถถังไปล้อมด้วย นี่ เอาอยู่ สบายแล้วทีนี้ อืม ดีมาก นี่ เดี๋ยวเอารถถัง มา นี่ เดี๋ยวเปลี่ยนทิศการโจมตี เราระแวงโซเวียตไปก่อน โซเวียตมีอะไรต้องให้ต้องระแวงอีกเยอะ เห็นไหมเห็นไหม นี่ เดี๋ยวเราเข้านี่ เรียบร้อย มอสโกถูกยึดเรียบร้อย ย่า ดีมาก โอเค โจมตีเลนินกราดต่อ เลนินกราดนี่จะอาจจะกลายเป็นแบบเหมือนแบบในนิยายแบบซีรีส์แบบ Man in the High Castle อะที่พวกนั้นน่าจะเคยรู้จักอยู่คนที่แบบ น่าจะแบบสายประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย เยี่ยม โอเค ส่ง ฟอร์ชูลิมเยเกอร์ไปโดดล่ม ดีมาก ทีนี้ สตาลินกราด มุ่งหน้าสู่สตาลินกราด ตึงๆครับพี่น้อง เฮ้ยแกมาลายังตึง เดี๋ยวสู้กับเรือรบ เอ้ย ไม่สู้อะไรแกไม่ได้เลยอะเดี๋ยวนี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวโดน ต้องจัดหนัก ให้ลูกพี่ คนนี้ซะแล้ว เดี๋ยวเราเราจะไม่ส่งทหารไปสู้ที่เกาะอังกฤษ ซีซัว น่าสนใจนะถ้าเราเอารถถังไป สู้ ตรงนี้ โอเคได้เวลาละ เดี๋ยวเราจะส่ง ทหารเยอรมันไป รบที่ซีเรีย เราจะไปเซตหยอเสอังกฤษจาก ที่เยรูซาเล็มเซตหยออียิปต์เอ้าเฮ้ยแย่แล้วฝรั่งเศส no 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 ปารีสปารีส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะ อย่าเอาไปนะ ทำอย่างนี้ไม่ได้ พี่ไม่ยอมนะน้องนะ อย่ายึดนี่ โอเคดี เกิดลมตรงนี้ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ รู้นะบีจะทำอะไรอ่ะ นี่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  ชุดหนัก ไฟกระพริบ อยู่ในเรือยังจะโกงอีกเออโอ้ ตึงตึงไปตึงเกิน เกินไปเกินไป เจ๋ง มอสโกเป็นของเราละ สหภาพโซเวียต เจ๊เละ แน่นอน โอเคโจมตีสตาลินกราดต่อได้เลย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรานั่งเรือ ลอยชายมาที่เยรูซาเล็ม โอเค ต่อไป ส่งรถถังขึ้นเหนือ นี่ โอเค นี่แล้ว นี่ เดี๋ยวเราตั้งป้อมปืนกล โอเค ดูซิว่าอังกฤษจะทำอะไรต่อ ส่วนกูดิเลียนก็ไปต่อนั้น ไปต่อเลย นี่รัสเซียไปเรื่อยๆ ไม่รีบ เอ้ย ต้องรีบแล้วดิ เราถึงตายกาดแล้ว เราถึงจุดที่ว่าพวกเยอรมนีกับโซเวียตต้องผ่านกำลังกันละ เอ้ย อเมริกา เอ้ย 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 ลืมไปเลยว่าอเมริกามีไอเซนฮาวอยู่ รถ heavy tank heavy tank ตึงไป เกินไป เกินไป ถ้าเจอนี่พี่จะโกงอีกเปล่า เออ อีกลูก ดี nice โอเค ได้เวลาละ เอาคืนอังกฤษบ้าง เอาแล้ว ทีนี้แหละ เอาไงครับพี่ เอาไงครับพี่บริติช ขอเล่นกับพี่ก่อนเลย อู้ เดี๋ยวถ้าเรามีเรือบรรทุกเครื่องบินเมื่อไหร่ก็ยิ้ม ตอนนี้เรายังยิ้มไม่ได้ เยี่ยม โอเค ไปต่อได้ โอเค นี่เดี๋ยวว่าเยอรมันเรา กินฝรั่งเศสไปเกินครึ่งแล้วนะ หมายถึงว่าแผ่นดินแม่แผ่นดินแม่น่ะ ตอนนี้เราไปชิดประเทศไปแล้วอะไรบ้างแล้วบ้างแล้วบ้างเอ่ยมาเราอัปเดตกันดีกว่า ประเทศแรกที่เราประเทศที่เราพิชิตเลยโปแลนด์ใช่ไหมโปแลนด์ เอ่อเนเธอร์เอ่อเนเธอร์แลนด์เบลเยียม แล้วก็เดนมาร์กนอร์เวย์ ฝรั่งเศสเกินครึ่ง อ่า ยูโกสลาเวีย กรีซ ดีมาก โอเคตับแล้วก็ประเทศที่เรากำลังบุกอยู่คือ เอ่อ เขตบเอ่อแถวรัฐมลรัฐพวกรัฐบอลติกเราพิชิตไปหมดละ แล้วก็โซเวียตเรายึดมอสโกไปแล้ว easy โอเค เราจะต้องชนะไอ้นี่ลองชนะสงครามดูเราดูซิว่ามันเป็นยังไง ส่วน อ่า ส่วนทางสงครามแถบเอเชียก็มิดเวย์ น่าจะมิดเวย์มั้ง เอ้ยมิดเวย์แถวนี้นี่ แถวนี้น่าจะเป็น เอ่อ การรบสักที่หนึ่งอะ ตรงนี้ญี่ปุ่นเราไม่น่าจะไหวมั้ง ญี่ปุ่นไม่น่ารอดหรอก มันไม่มีใครให้ช่วยมาช่วยนี่ แต่ตรงเนี้ย ยังเพิ่งไปปักกิ่งไม่ได้นี่ ไทยเราก็ไปแล้วใช่ไหม อ่า ญี่ปุ่นน่าจะ เหลือฝ่ายเดียวแล้วเนี่ย โอเค ไว้เราต่อคราวหน้าแล้วกัน ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย